อ่าต่อไปนะครับเป็นโจทย์ของ โอเน็ตนะครับสำหรับ n เท่ากับ สอง สาม สี่ ไปเรื่อยๆกำหนดให้ an เท่ากับ สองกำลัง n ลบสองคูณด้วย หนึ่งส่วนสามทั้งหมดกำลัง n นะครับถ้า an เท่ากับ เอ สอง บวก เอ สาม บวกไปเรื่อยๆจนถึง an แล้ว เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า คูณ เอ หก เท่ากับเท่าใดนะครับ วิธีทำนะครับ ก็คือ เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า เอ หก นะครับจะเท่ากับ เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า คูณด้วย เอ หนึ่ง A A เริ่มที่ เอ สอง นะครับบวกด้วย เอ สาม บวกด้วย เอ สี่ บวกด้วย เอ ห้า แล้วก็บวกด้วย เอ หก นะครับผม ก็จะเท่ากับ เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า เหมือนเดิมนะครับ เอ สอง ในที่นี้นะครับ เอ สอง ในที่นี้ก็คือเราไปแทนจากศูนย์นะครับคือ เอ สอง เท่ากับ สอง ทั้งหมดกำลังสองลบสองคูณด้วย หนึ่งส่วนสาม ทั้งหมดกำลังสองนะครับจะได้ หนึ่งส่วนเก้านะครับผม โอเคต่อไปบวกด้วย เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า คูณด้วย a กำลังสามต่อ a กำลังสามเนี่ยเราจะได้ สอง ส่วนยี่สิบเจ็ดนะครับต่อไปก็คือบวกด้วย เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า นะครับ เอ สี่ ของเราก็จะได้ สี่ส่วนแปดสิบเอ็ด นะครับผมต่อไป เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า คูณด้วย เอ ห้า ของเราจะได้ แปดส่วนสองร้อยสี่สิบสาม บวกด้วย เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า เอ หก ของเราจะได้ สิบหก นะครับส่วน เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า นะครับผม ก็คือ อ่ะต่อไป ต่อไปนะครับตัวไหนที่สามารถจับตัดกันได้ก็คือเราตัดไปเลยเนาะ ก็ ตัดกัน เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า คูณหนึ่งส่วนเก้าคือตัดกันได้เนาะ ก็จะเหลือ แปดสิบเอ็ด บวกด้วย เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า ตัดกับ ยี่สิบเจ็ด ได้นะครับผม ก็จะเป็น ห้าสิบสี่ นะครับผม ต่อไป เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า ตัดกับ แปดสิบเอ็ด ได้เช่นกันนะครับผมทุกตัวนะครับสามารถตัดกันได้เลยเนาะ ก็ อาจจะเหลือ สามสิบหก นะครับผม บวก ยี่สิบสี่ แล้วก็บวก สิบหก นะครับ ก็เอาทั้งหมดเนี่ยมารวมกันก็จะเป็น สองร้อยสิบเอ็ด นะครับดังนั้นครับ เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า เอ หก จะเท่ากับ สองร้อยสิบเอ็ด นั่นเองนะครับผมคือคำตอบ